ครับกระทรวงพลังงานครับ สวัสดีครับ ผมสมควรคุ้มใบครับ เป็นเจ้ากระทรวงพลังงานครับ พลังงานเลขา เลขา กระทรวงพลังงาน ได้ได้ละ ท่านต่อไป
สวัสดีค่ะ แสงมณีจันทโบราค่ะ กระทรวงพัฒนาพลังงานค่ะ
โอเคครับไปกระทรวงต่อไปนะกระทรวงพัฒนา
ไป
วิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ นางพรทิพาพรพงศ์อักษร เจ้ากระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชาติดวงศิลป์นะครับ เป็นตำแหน่งรอง กระทรวงวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ สินนำวิชาเป็นรองเลขาวิทยาศาสตร์ค่ะ
เมื่อรับตำแหน่งแล้วก็ขึ้นสู่สะพานเงิน ลงสู่สะพานทองมา มาใกล้ๆหน่อย
สวัสดีค่ะ เจ้ากระทรวงนะคะอาทิตยาเมฆชุ่มค่ะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ประธานและรองประธานนะครับรองประธานโอเคครับ
สวัสดีค่ะ สุภาทิพย์ทรงประโคน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติรองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะมณีสุดใจค่ะ เป็นเลขา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติ
เชิญครับขึ้นไปเลยครับ กระทรวงที่สิบแปดครับกระทรวงเสริมสร้างสุขภาพครับ
นี่
สวัสดีค่ะ วิชาดาภารพงศ์ค่ะ กระทรวงสุขภาพค่ะ เป็นหัวหน้ากระทรวงค่ะ
สวัสดีค่ะ กวินทิพย์เสงี่ยมวัฒนะ กระทรวงเสริมสร้างสุขภาพ เป็นรองประธานค่ะ
สวัสดีค่ะ อารีรักษ์วชิระ เป็นเลขากระทรวงสร้างสุขภาพเสริมสร้างสุขภาพค่ะ
กระทรวงต่อไปนะกระทรวงที่สิบเก้านะครับกระทรวงพัฒนาอุตสาหกรรมครับ เก้าครับพัฒนาอุตสาหกรรม
สวัสดีครับผมสมควรหนอนศรี เจ้ากระทรวงอุตสาหกรรมครับผม
สวัสดีค่ะ คำมุกคุณโบราเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นเลขาจ้า
ผมนมัสการ รับผิดชอบกระทรวงอุตสาหกรรมครับ
ไปขึ้นบันได
ครับได้ครับ
ขึ้นบันไดเงินบันไดทอง
กระทรวงที่ยี่สิบนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวครับ กระทรวงการท่องเที่ยวครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายเอกสุริยมพลศิริครับ เป็นเจ้ากระทรวงการท่องเที่ยวครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววรังคณาอมพลสิริเป็นรองเจ้ากระทรวงการท่องเที่ยวค่ะ
นางสาววัฒนาพิพเสริฐเป็นเลขา กระทรวงการท่องเที่ยว
มานะครับขึ้นบันไดมาเลยครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับกระทรวงการตลาดและการขนส่งครับ การตลาดและขนส่งครับ
มีใครมั่งอ่ะ การตลาดและการขนส่ง ไม่ใช่อยู่ส่วนกลางเปล่า
ยี่สิบเอ็ด เป็นกระทรวงอะไร อันนี้ไงอันนี้เป็นไง ยี่สิบเอ็ด สามสิบเหรอไปยี่สิบเอ็ด ไหนยี่สิบเอ็ดก่อนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอยู่ไหน การตลาดและขนส่งยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดใครยี่สิบเอ็ด นี่ไงยี่สิบเอ็ดทำไมไม่มี
ชื่ออะไร
กระทรวงการตลาดและขนส่ง
มีไหม
ยี่สิบสองกระทรวงพัฒนามนุษย์ส่วนกลาง ยี่สิบเอ็ด ยังไม่มีก็ยี่สิบสองเลยครับ
ยี่สิบสองเลย
กลางเลย เดี๋ยวส่วนกลางก็เหมาไป
ครับ สวัสดีครับ ผมอภิชัยน้อมกลางครับ เจ้ากระทรวง พัฒนามนุษย์ส่วนกลางครับ สวัสดีครับ
ผมข้อมูล พัฒนาครับเออครับ พัฒนาส่วนกลางครับ
สวัสดีค่ะลำไพชัยแสนกระทรวง พัฒนามนุษย์ส่วนกลางค่ะ
ตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งเลขาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ดีด้วยค่ะมาทันเรือพอดีเลย ยี่สิบสองนะครับกระทรวงสหกรณ์
นี่
สวัสดีค่ะ อยู่กระทรวงสหกรณ์ค่ะ นางสาววิไลพรบัวมากค่ะ เป็นประธานค่ะ
ค่ะ พรเกตจงนางตุ่มเลขา ทรัพยากรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใหม่แสงตะวัน กระทรวงสหกรณ์ตำแหน่งเลขาค่ะ
ต่อไปที่หนึ่งกระทรวงกีฬาและนันทนาการครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่
อืม
อ่ายี่สิบเอ็ดค่ะ
กระทรวง กีฬาและนันทนาการ สปาครับ
สวัสดีครับผม
เลขผิดหรือเปล่ายี่สิบเอ็ดเลขสาม
กระทรวงกีฬาและนันทนาการ
ค่ะรุจิราจันทร์มนตรีกระทรวงกีฬาและนันทนาการตำแหน่งเลขาค่ะ
ยี่สิบสามใครใครได้ยี่สิบสามใครยี่สิบสาม อันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับรายงานยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด กระทรวงสาธารณ์เอ้ย
การตลาด
ยี่สิบเอ็ดกระทรวงการตลาดและขนส่งรายงานตัวเลยยี่สิบเอ็ด
อะไรครับ
การตลาดและขนส่ง
สวัสดีครับผมนายเดชหนอนแก้ว กระทรวง
ตลาดและการตลาดและขนส่ง
การตลาดและขนส่งครับ
สวัสดีค่ะนางสาว เป็นรองประธานกระทรวงการตลาดและขนส่งค่ะ
การตลาดและขนส่ง
การตลาดและขนส่ง
โอเคยี่สิบเอ็ดนะโอเคขึ้นนะครับ